เนี่ยแม่มีอะไรดูสิ แม่มีปืน nerf ใหญ่
ว้ายายยายเล็งปืนมาทางนี้โอ้ไม่เข้า โอ้ย สู้ๆ โอ้ โอ้เข้าปากเป็ดไหมเข้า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 
เบื่อแล้วไปหาพ่อดีกว่า พ่อทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อพ่อนั่งดูแม่เขาเตรียมเกมอะไรให้พี่ปลื้มด้วยแหละมาดูสิ
วันนี้แม่แม่ทำเกมอะไรให้พี่ปุ้มเล่นเนี่ย
อ๋อ วันนี้แม่มีเกมยิงเป็ดมหาสนุก ชิงรางวัล มีรางวัลใหญ่เลยนะ เนี่ยแม่มีอะไรดูสิ แม่มีปืน nerf ใหญ่
แม่ก็ชิ้นยาวมากดู
โอ้อ๋อในรุ่นนี้เขาบอกว่าใส่แมกกาซีนได้ครั้งละสิบแปดลูกเลยนะอุ้ย
พ่อ
คือ
กติกาเขาบอกว่ายังไงล่ะแม่
ปืนเล็กเนี่ยแม่ขายห้าสิบบาท ส่วนอันใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยบาท
โอ้แล้วต่างกันยังไงอ่ะ
ต่างกันที่แรงอ่ะ อันใหญ่นี่จะแรงกว่า
โอ้ปืนใหญ่มีสโคปด้วยนี่นา
ใช่
ต้องแม่นสุดๆแน่เลย
แต่อันเล็กนี่ก็คือจะเบากว่า ถ้ายิงเข้าไม่ว่าจะเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะ สามนัด ไม่ให้ปืน nerf เลย
โอ้ว้าวง่ายมากยิง
ว้าว
ยิงเข้าตรงปากเป็ดสีชมพู
เข้าอะไร โอ
ยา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 ย
้ นี่เหรอเกมยิงเป็ดมหาสนุกเขาเล่นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ เล่นอย่างนี้นี่เองอะพร้อมหรือยังล่ะพี่ปื้ม
พร้อมแล้ว
พี่ปื้มพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่มได้เลย แต่จ่ายเงินแม่มาก่อน
มีตังมาเท่าไหร่พี่ปื้ม
วันนี้พี่ปื้มมีห้าร้อยบอก
มีตังหรือเปล่า
ไม่พูดมีห้าร้อย
มี พี่ปื้มมีห้าร้อย
เออ
ได้มาจากไหนล่ะครับ
ได้ไหมไม่ให้มา
หรือว่าทำงานมาได้
ใช่
ทำงานไม่ได้
โอ้มีตังค์เป็นปึกเลยวันนี้ได้แน่ปืน nerf อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเอาตังทอนไปด้วยนะ
โอ้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
กติกาแม่บอกว่าห้ามยืนบนโต๊ะนะวันนี้ถ้ายืนบนโต๊ะวันนี้ปรับแพ้
โดนทำโทษ
ปรับแพ้อดปืน nerf เลยนะ โหต้องได้แน่ๆเลยพร้อมหรือยัง
เอาแล้ว
เอายิงเลยเหรอ
เล็งก่อน เล็งก่อน
เล็งก่อนดิ ยิง เป็นอะไรปืนขัดลำกล้องเหรอ เอา <laughs> อย่าอย่าเล็งปืนมาทางนี้อู้ไม่เข้า อย่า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  ห้ามทำผิดกติกานะครับ โอ้ยไม่เข้านะครับ เฮ้ย เล็งขนาดนี้ <laughs> โอ้ดู ดูพี่ปื้มเขา เข้าไหมเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโดนปากแล้วโดนปากแล้วยิง เว้ยไม่เข้า ยิงเย้ย ยิงเลย เอ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วว่ะไหนบอกจะมั่นใจ
พี่ปื้มจะลองปืนใหญ่ไหมครับ
เอาปืนใหญ่
แรงดีนะ
เย้แรงดี
โอ้หนึ่งร้อยบาทเหรอ
หนึ่งร้อยบาทจ่ายด้วยครับ โอเค อ่ะ
หมดกระเป๋าแน่ๆ
ปิดปิดกระเป๋าก่อนปิดกระเป๋า
ถ้าพี่ปื้มไม่เลงอย่างนี้หมดกระเป๋าแน่เลยนะพี่ปื้มนะตังค์ก็หมดกระเป๋าก่อนที่จะได้ปืน nerf ด้วยนะ <laughs> มาพี่ปื้มพ่อจะยิงให้เองรอบเนี้ยเราต้องได้รางวัลแน่ๆเลย
โอเคเยี่ยมเลยพ่อ
มาจะยิงให้โดนเลย โอ้ย โอ้ เกือบเข้าแน่
อยู่แล้วก็
โอ้ยเข้าแล้วหนึ่งล
โอเค
ู ก เย้ สองลูกแล้ว
พ่อ เข้าอีกลูกนึงได้ปืนนะ
โอเคโอเค โย่โอ้เอาจริงๆแล้วนะ โอ้ โอ้ มันกระเด้งออก เหลืออีกลูกเดียวลูกสุดท้ายเราจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้ครับพี่ปื้มพ่อยอมแพ้พ่อทำพ่อทำไม่ได้พี่ปื้มยิงเองแล้วกันนะปืนเล็กนะ
โอเค
โบ
เล็กตรงปาก
โอ้
โบ
เอา ยิงยิงแม่จะจับช่วย
โอ้เมื่อกี้เกือบเข้าอ่ะ อุ้ย โอ้มันร้องแล้วนะแต่มันไม่เข้า ปืนมันเล็กไปหรือเปล่าหุยหุยหุยเอาเยอะเอาเยอะ เอาเยอะเสือหมอบเสือหมอบ <laughs> เสือหมอบเสือหมอบเอาเฮ้ยใกล้ขนาดนี้ เฮ้ย ยังขาดอีกลูกหนึ่งหมดกระสุนแล้วเหรอพี่ปื้มพี่ปื้มพ่อมีแผน ฟังนะ เรา เก็บลูกกระสุนที่ร่วงอยู่ที่พื้นเมื่อกี้เนี่ยเอาไปยิงอีกรอบนึงแม่ไม่รู้หรอก เอาป่ะ
เอา
<laughs> แม่ไม่รู้หรอกแอบย่อง แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่นู่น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 เร็ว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 ดิ พ่อเห็นอยู่นี่เร็วเร็ว เร็วเร็วใส่เข้าไปใส่เข้าไป นั่นไงเห็นไหม แม่กำลังก้มอยู่ไม่เห็นเราหรอกไหนได้กระสุนมากี่ลูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ
อีกแค่ลูกเดียวเองนะทำให้ได้นะ
ครับแม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้วก็เร็วๆรีบๆยิง
โอ๊ย
โอ้ โอ้จะได้ไหมจะได้ไหม ได้ไหมโอ้ยกระเด็นออกมา เอา พี่ปื้มสู้ๆโอ้
เก่งมาก
เย้
ได้ค่ะ
รับรางวัลรับรางวัล
เอาเลย รับรางวัลไปเล
เย
ย
อยาก้เล่นนะ
ไปวันนี้จะ
เดี๋ยวไม่ไป
ลองเป้ายังไง
ลองเป่า
ยิงอะไรดี
ยิง ยิงเป็ด
ยิงเป็ดไหน นี่เหรอโอ้ยิงเป็ดอะเต้ายะใส่แมกกาซีนใส่ยังไง ใช่ป่ะโอ้ถูกต้องเปิดยังไงลองยิงดูใส่ถ่านไว้ให้แล้วนะ
จริง
โอ้ค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆใหญ่มากสิบแปดนัดอ่ะ
ค่อนข้างใหญ่
เป็นยังไงว้าวเข้าปากเป็ดไหม
บ๊ายบาย
เข้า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  หมดแล้วเหรอเปิดดู
แล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
เปิดดูข้างบนเปิดดูข้างบนข้างบนมีที่เปิดดูกระสุนอยู่ หมดยัง รัวมาก
อ้าววัวมากเลย
รัวมากครับ กระสุนหมดยังหมดแล้วหูย
เฮ้ ฮะ
สิบกว่าลูกยิงแป๊บเดียว
อู้
เข้าไปกี่ลูก ดูดิในเป็ดมีกี่ตัวหูเข้าเยอะ มันกว่าปืนอันเมื่อกี้ตั้งเยอะแน่
มันมาก
ดูดิเพื่อนๆนี่
มัน
เข้าไปสี่ลูกแน่แมกกาซีนที่สองโว้ดูดูดูเพื่อนๆ โอ้
หมดแล้ว
สิบแปดลูกแป๊บเดียวครับพี่ปื้มรัวจัด
หมดแล้ว
พี่ปื้มเล่นรัวอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะรอบสุดท้ายครับ แมกกาซีนที่สามดูจะได้กี่ลูกครับ สองแมกกาซีนได้แม็กละสี่ลูกเองครับดูพี่ปื้มจะยิงกี่ลูก ว้าวรัวรัวรัวหูจ่อปากนี้ไม่เข้าให้รู้ไปโอ้
หมดแล้ว
โอ้เต็มรูเลย ไหนเต็มรูเลยดู
ไม่
ดูดูครับเพื่อนๆดูพี่ปื้มเขายิงเข้าไปมีกี่ลูกดูดิ
ไม่กี่ลูกนะ ไม่กี่
จ่อปากขนาดนั้นไม่เยอะได้ไง
หนึ่ง หนึ่งสิบสาม สิบสี่
<laughs> เกือบทุกไม่
สิบสี่ลูก
สิบสี่ลูกเกือบหมดครบทุกลูกอ่ะพี่ปื้มเล่นจอคาปากเลยอ่ะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปจะยาวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับจะเจอคลิปความสนุกอะไรกันอีกคราวหน้ามาเจอกันครับสวัสดีครับ